ELG Channel
มาถึงกับที่หลุม 16
ครับผมหลุมนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งที่
ค่อนข้างพิเศษนิดนึงแต่บางคนก็ไม่เป็น
ก็ ใช่ครับใช่
บางคนก็เซียนไปเลย
หลุมมันค่อนข้างใกล้มากแล้วมีลูกเอียงด้วยนะ
ใกล้ มี
มีลูกเอียงนิดนึง
หลุมสนามที่จะมีลูกเอียงสำหรับหลุม6ก็จะเป็นหลุมซีเปีย
ครับผมซีเปีย
ซีเปียนี่ จะเป็นใครมาตีก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
นะครับผมซีเปียหลุม7จะมีแน่
มีครับมีเอียง
ผมการันตี13ก็มี10 เอ้ย13มีป่าวะ
มีครับ เหมือนจะเอียงแต่อาจจะแต่ไม่เอียง
เหมือนจะเอียงนิดนึงแต่ถ้ายิงอะไม่มี
ใช่ครับหลอกอาจจะเหมือนหลอกตาอะไรอย่างนี้
ไอเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีแต่ไม่มีจุดหนึ่ง
แต่มีนิดนึงครับผม
ครึ่งบาร์
ก็คือเราเลือกที่จะยิง
ลมขวางนี่ตี165 ใช่ไหม
ครับประมาณ 165เราเลือก
ลมขวางนี่ให้ลายเท่าไหร่
ผมขวางนี่ประมาณ0.8ครับ
0.8 0.8 ก็
ครับผม ก็ประมาณ
0.8 ก็ประมาณ
3.6 บาร์
3.6 3.7 บาร์ประมาณนั้น
ประมาณ 3.6 3.7 บาร์ ก็เรามีระยะไกลครับที่จะสปินได้ก็คือลมขวางตีประมาณ100 190ก็คือจะมีเกียร์นิดนึงกับลูกนิดนึงหักกัน ก็คือเราสปินได้แต่ลมใช่ครับลองต้องไปฝึกดูครับ
ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น อีกหลุมหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมมากเพราะว่าผมวางเอียงโคตร
หลุม มันเป็นหลุมที่
<laughs>
มีที่ที่สวยที่สุดแล้วแต่มันก็ยังเอียง แล้วถ้าวางผิดพลาดนิดเดียวนี่คือจากที่เอียงนิดนิดนี่คือไป
มี ไปเลย
จะไปเลยเป็นช่องเลยนะครับ
จะไปเลยเป็นช่องเลยเพราะว่า
ใช่ครับ
มันจะเอียงโคตร
ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือแม่งเอียงโคตรเลย
ใช่เอียงมากๆ จุดตรงนั้นคือเราไปได้แต่ว่าเราต้องกดตะปูแล้วไม้ค่อนข้างยาวนิดนึงมีทางเลือกที่เราจะดังได้
นะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ เนี่ย
แต่ถ้าเป็นวางสวยๆหน่อยนี่คือเราเล็งประมาณหน้าทรายข้างๆทรายเนี่ยครับ
เยอะอยู่แถวๆนี้แหละลูกเอียงมันจะมีที่สวยๆ
อยู่แถวๆเนี้ย ใช่ครับ
มีจริงๆผมเคยวางได้แต่ส่วนใหญ่ผมวางไม่ได้
ลงขวางตีสักประมาณสัก 274 275ประมาณเนี้ยครับตีไป ให้ตก
โทร
แต่ถ้าลมแรงนี่จะค่อนข้างหวังเอียงสวยยาก
ต้องโทรสปินหลังกลับมา
ใช่ครับแล้วแต่วิธี
แน่
อย่างนี้ก็ถือว่าสวยที่สุดละ 0.044
นี่คือสวยสุดละ 2 บาร์ 2บาร์
2 บาร์ครับเอียง2บาร์ถ้ามันเลยไปหน่อยหนึ่งนี่มันจะประมาณสัก1.1
2 บาร์
1.05ประมาณนี้แล้วแต่ไม้เราไง เราต้องเลือกดูกับสิ่งเลือกดูกับไม้เราต้องไปลองดู
แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลุมเนี่ย เป็นหลุมที่ควรกดตะปูที่สุด
ใช่ครับใช่
พอๆกับหลุม8หลุม 8 ถ้าเกิดว่า
หลุมแปดหลุมแปดตะปูลมก็ได้แล้วเราจะมีเหลือตะปูอีก
ออก ถ้าเราเอาตะปูมาเนี่ยควรมากดหลุมเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเจอลมสวยๆก็ดังเลย
ใช่
วางไปไกลๆหรือไม่ก็ยิงเอาไกล
วางหรือไม่ก็ไปวางใกล้ๆหน่อยแล้วก็กดตะปูยิงเอาโอกาสลงก็เยอะกว่า
ๆ มันเพราะว่า หลุมมันสูง3แล้วก็ถ้าระยะใกล้ๆมันก็เพี้ยนยาก
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
หลุมนี้ก็ระวังนิดนึงแป๊ก กรีนมันโอ้โห
จบนะแป๊กทีจบเลยนะเนี่ย
กรีนมันค่อนข้าง
เจี้ยมาก
โหดมาก
เอาโอเคผ่านไปกับหลุม 17นะฮะลมเบาลมเบาอันนี้ลมเบา
ก็ลงกันไปครับ
มาถึงกันที่หลุมสุดท้ายแล้ว
ครับหลุมสุดท้ายหลุมนี้ค่อนข้างจะวางยากนิดนึง
สุดปลายทางพอดี
เพราะว่าแล้วก็
แต่มันมีเรียบมันมีเรียบ
มีเรียบครับมีแล้วก็จุดคือเล็งประมาณเนี่ยตรงทรายเนี่ยนะฮะอ่า
มันมีเรียบ มันจะมีสองที่สำหรับผมผมจะวางไม้ไอ180ตี 178สปินหลัง
อ๋อ ครับผม
ลงน้ำแข็ง
ผมเลือกจะวางประมาณสัก226ลงขวางประมาณเนี้ยเล็งอยู่เนี่ยหน้าทรายมันจะมีที่สวยอยู่
อ่า อ่า
แต่ค่อนข้างวางยาก
ค่อนข้างวางยากแล้วก็
แล้วก็โอกาสเสี่ยงติดต้นไม้ด้วย
ใช่แล้วก็มีเสียงที่จะแบบ พื้นเอียงด้วย
ใช่พื้นเอียง
อ่า
นี่อย่างเงี้ย เหมือนจะเอียงโอ้โหวางพลาด
เอาโหพลาดอันนี้ถือว่าพลาดเลยนะ
อันนี้ถือว่าวางพลาดเลยครับ
อ่า
แต่เรากดมีถ้าเป็นลูกเรียบหรือมีตะปูเรากดตะปูระยะนี้มันสปินได้ฮะระยะ 366นี่คือจะมีกรีนขวา
อ่า
0.2
อ่าฮะ
ถ้าอยู่บนหิมะนี่คือบวกแรงสัก15
อ่า
แต่ถ้าเรา กดตะปูก็หักลบลงไปสัก8ไอ้หักลบไปสัก8ครับอีก2ระยะเราก็วางยิงตรงนี้แหละครับกำลังสวยหรือว่า
อ่าฮะ แต่หลุมค่อนข้างต่ำนะแล้วก็
ต่ำมากครับ
ถ้าเกิดว่าวางไม่พลาดนี่จะพอดีกับระยะที่ยิงพอดี
ใช่ครับใช่
ใช่เพราะหลุมมันต่ำ
ก็ถ้ายิงก็รวมลดระยะสักประมาณ5
อันนี้
จามเอา
ถ้ากดตะปูก็บวกอะไรไปสัก7-8
ใช่ครับ
นะฮะ
กำลังสวย
เรียบร้อยไปกับลมสอง
ครับผม
โอเค จบ กับ white wiz
โอเคครับ
โอเคก็จบไปกับ white wiz
ครับผมจบไปแล้วกับสนามไมวิท
นะ ข้อควรระวังนี่ก็จะเป็น จุดวาง
จุดวางที่คือวาง
นี่สามารถเลือกได้ก็คือต้องเลือกดีๆนะ
เลือกได้เยอะแต่ว่าถ้าวางผ้าทีวางผ้านี่คือไปใช่ครับจบเลย
จบเลย <laughs> วางพลาดก็คือแบบ อื้อหืออื้อหือ
เยอะมากเอียงเยอะมากๆใช่
เอียงมากเอียงมาก นะฮะก็ข้อนั่นก็คือข้อควรระวังอย่างแรก
ครับแล้วก็มี
อย่างที่สองก็จะเป็นในน้ำแข็ง
โอ้โหเกรดไวมาก
แล้วก็หลุม8 แป๊กไม่ได้หลุม8 นี่ห้ามแป๊ก
ครับแบ็กไม่ได้ครับติดประสาทแน่นอน OB
แล้วก็หลุม17นี่ห้ามแป๊ก
ครับ17ก็ห้ามแบ็กเหมือนกัน
ผมการันตีว่าไม่มีใครพลาดลงนะฮะ
ใช่ครับ
พอหลุม 9ดีแบบ
กินมหาโหด
โคตรพ่อโคตรแม่จะโหดนะฮะแล้วเมื่อกี้ลมก็โคตรพ่อโคตรแม่เชี่ยเลย
<laughs> โหลมแรงมาก
นะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณใจโกะนะครับผมตัวแทนจากคลับเศรษฐี
ๆครับผม
ไม่ได้เดี๋ยวมีเทปหน้าอาจจะมีมาอีกนะครับก็ต้องรอ
เป็นเพื่อนๆจากพี่ๆต้องรอชม
เวลากันอีกทีหนึ่งว่า
ต้องรอติดตามดู
คิวตรงกันหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ฝากอะไรสำหรับผู้เล่น pangya หน่อย
ก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังฝึกหรือกำลังพัฒนาตัวเองนะก็คือคนเราต้องมีจุดเริ่มต้นคือเราต้องคิดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำด้วย
ใช่
ต้องเลือกที่จะ ลงมือทำ
ใช่
คือพยายามหมั่นพยายามฝึกฝนแล้วก็มายืนจุดตรงนี้ด้วยกันคือมาสัมผัสประสบการณ์มา
อ่ะฮะ
แข่งกับพวกเรามาดูว่าจะได้มิตรภาพใหม่ๆเยอะฮะก็เป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคนครับผม
อ่ะฮะ ใช่ อ่ะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณอยากได้
ต้องลงมือทำ
แต่คุณไม่ลงมือทำ
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะผมก็เริ่มจากศูนย์
ใช่ครับ ใช่เราเริ่มจากศูนย์มาเหมือนกันใช่
ผมก็เป็นกันมาก่อนผมเป็นกันมาก่อนรู้ดีเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็
ใช่
จบนะครับผมสำหรับ white wiz นะฮะแล้วก็รอติดตามตอนต่อไปสำหรับ pangya School นะครับติดตามได้ทางลิงก์ทางด้านล่างเลยนี้นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝาก พบข่าวสารกับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทางด้านเกมนะ ELG New นะครับผมทาง
ครับผม
Facebook ELG2 Team นะครับผมแล้วก็สำหรับ Pangya School นี้ก็ ข่าวสารก็จะอยู่ในนั้นด้วย
ครับผม
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ พบกับโปรท่านใดลืมบอกอาทิตย์หน้าเทปหน้านะครับผมจะเป็นโปรท่านใดสนามอะไรนะครับผมรอติดตามตอนต่อไปได้เลยครับ
รอติดตามได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ほらね水辺にこぼれ落ちたならまっすぐな光をイメージしてここにいるの。毎日が小さな奇跡。いつもよりも特別なその笑顔。退屈もきっと消えてくの。どこかに Just for you。 Just for you.